ครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะครับ ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ iPhone 16 นะครับ iOS 18 นะครับ การชาร์จแบบถนอมการชาร์จนะครับ สามารถปรับได้นะครับใน iPhone 16 นะครับ สูงสุด 100% ปรับที่ 95 90 85 หรือว่า 80 ได้นะครับสำหรับขีดจำกัดการชาร์จนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เพื่อจะถนอมให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ ใน iPhone 16 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆที่อยากจะได้ฟังก์ชันนี้ก็ลองดูรุ่นอื่นไม่แน่ใจนะครับ แต่สำหรับ iPhone 16 มีฟังก์ชันในส่วนของขีดจำกัดการชาร์จนะครับ นี่ครับ ก็น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล 16 ซีรีส์นะครับ เป็นรุ่นถัดมาจากตัว iPhone 16e นะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่อยากจะได้ iPhone เครื่องใหม่ ใครที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าไม่ว่าจะเป็น iPhone 12 ลงไปนะครับ ก็คุ้มสำหรับการซื้อมาใช้งาน เพราะอัปเดตก็สเปคต่างๆก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ถ้าอยากใครใช้รุ่นอื่นก็ขยับมาได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้มาให้ดูลักษณะของการชาร์จแม็กซ์สูงสุดที่เราสามารถปรับค่าได้นะครับ